วัดสวนแก้วอุทยานใหญ่ เป็นวัดสำคัญขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในแนวแกนหลักของเมืองศรีสัชนาลัย และปรากฏชื่อวัดสวนแก้วอุทยานใหญ่ในพงศาวดารเหนือเกี่ยวกับการจัดที่นาและเรื่องทำเนียบสงฆ์ วัดแห่งนี้มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ โบราณสถานภายในวัดประกอบด้วยเจดีย์ประธานทรงกลมก่อด้วยศิลาแลง ปัจจุบันเหลือเพียงฐานเขียงหน้ากระดานฐานปัดและมาลัยลูกแก้วสามชั้นตามประเพณีนิยมของศิลปะสมัยสุโขทัย องค์ระฆังอยู่ในสภาพชำรุดและส่วนยอดหักหายไป วิหารประธานของวัดสวนแก้วอุทยานใหญ่ เป็นอาคารโถงขนาดหกห้องมีมุกยื่นออกมาทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มีบันไดทางขึ้นวิหารเจ็ดแห่ง ด้านหน้าสามแห่งด้านหลังและด้านข้างอีกสี่แห่ง ภายในวิหารยังคงปรากฏร่องรอยของฐานชุกชีและอาสนะสงฆ์อย่างชัดเจน